ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์ครับผม Hello viewers on YouTube channel คลิปนี้ต่อจากคลิป อี พี สามสิบเก้า นะครับ ที่มิกปูงานดินนะครับ คลิป อี พี สามสิบเก้า เราจะปู เสร็จข้างหนึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้ อี พี สี่สิบ เราก็จะดึง จากตรงกลางขึ้นมานะครับ หรือหรือเรียกว่ามิกก็ได้ครับ ดึงจากตรงกลางขึ้นมา ตรงกลางวัสดุค่อนข้างหนานะครับ ดูครับท่วมเกือบท่วมล้อรถนะครับ ครึ่งล้อรถ ห้าหกสิบเซนนะครับ ท่วมใบมีด ใบมีดก็ห้าสิบเซน สองใบมีดเทิร์นก็หนึ่งเมตร หนา ดึงก็เหนียวครับ กว่าจะดึงออกได้ เนี่ยถ้าเป็นงานดินแบบนี้นะครับ จะเปลืองน้ำมันมากครับ กินน้ำมันเยอะ วัสดุมันไม่คงที่ถ้าเป็นงานดิน มันไม่เหมือนงานลูกรังหรืองานหินคลุกที่มันเป็นวัสดุล็อกสเปคความหนาอยู่แล้วนะครับ มันจะคำนวณน้ำมันได้ต่อแปลงต่อวันได้ แต่ถ้าเป็นวัสดุงานดิน หนาแบบนี้ หมดถังนะครับวันหนึ่ง ถ้างานยาวๆแบบทำทั้งวันนะครับ แต่ถ้า ไม่ยาวมากหรือทำแค่ครึ่งวันก็น้ำมันก็จะ ไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ ใน กรณีที่ว่าเออ มิก แล้วก็ปู มิกแล้วก็ปูเนี่ยมันยังมีช่วงผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ ถ้าเป็นแบบงานมิกทั้งวันจริงๆนะครับ แบบไม่ได้ปูเลยเนี่ย อันนี้หมด หมดเลยนะครับ วันหนึ่งน้ำมันถังหนึ่ง แรงยาวสามร้อยเมตรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ก่อนก็ มิกมิกเนี่ย ทั้งวันแล้วก็ได้มาปูอีกทีก็ เกือบบ่ายอย่างเงี้ยนะครับ บ่ายบ่ายบ่ายเกือบเย็นนั่นแหละครับ ประมาณสี่โมงเงี้ยนะ หมดถังครับน้ำมันเออเออเออ <laughs> หมดแรงครับ แต่ถ้าพูดถึงถ้าเทียบเรื่องน้ำมันเนาะ อย่างบางคนก็ บางเจ้าเขาก็ว่า ตัวใหม่กินน้ำมันเยอะกว่าตัวเก่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ผมว่าถ้าเทียบกับ ปริมาณงานแต่ก่อนผมขับหนึ่งร้อยสี่สิบ จี ตัวเก่า วันหนึ่งก็สองร้อยลิตร แต่ตอนนั้นมันจะเป็นพวกงาน งานลาดยาง ทางหลวงชนบทนะครับ ความความกว้างมันประมาณแปดเมตร เจ็ดเมตรอย่างเงี้ย เรามิกวันหนึ่ง ยาว สองร้อยห้าสิบเมตรแค่นี้แหละครับ สองร้อยห้าสิบเมตรกว้างแปดเมตร ก็หมด สองร้อยลิตรแล้ววันหนึ่ง แต่ถ้าอย่างพวกรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ย เรามิกปูน่ะ สอง สองเลนก็ ข้างละสิบเอ็ดเมตร แต่ถ้าเป็นช่วงขึ้นงานใหม่มันก็จะกว้างหน่อย สิบสองเมตรขึ้นนะครับ สองข้างก็ยี่สิบสี่เมตร ก็เสร็จวันหนึ่งก็เอาให้เสร็จได้นะครับ แต่น้ำมันก็จะตกไปประมาณ สามร้อยลิตร แต่เสร็จ แต่ถ้าเป็น <laughs> พวกตัวจี ก็ตีไปสองวัน เพราะว่ามันแรงมันไม่ไม่ไม่อะไรเนาะแรงไม่สู้ดีเหมือนพวกรถใหม่ๆ มันก็จะตกไปสองวัน ก็สี่ร้อยลิตร อันนี้ก็ วันเดียวสามร้อยลิตรนี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ บืออึบอืมหันหน้าใส่กัน ให้สิบล้อวิ่งวัสดุ วิ่งอ้อมไป แต่ถ้ามิกสองคันอย่างเงี้ยไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่น้ำมันครับ ยังมีจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาอยู่ เรทน้ำมันสูงสุดรู้สึกว่า เท่าที่เคยสอบถามว่ามัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แบบอัดหนักๆมากจริงๆนะครับ ก้อนหิน <laughs> ก้อนหินจะเยอะหน่อย ดูรอยยางเหยียบครับ ดำๆในก้อนหินนะครับ ก็ยังอากาศดีอยู่ครับ ครึ้มๆ พายุเข้าอยู่ พรุ่งนี้น่าจะตกครับ <laughs> วันนี้เก็บความชื้นก่อน พรุ่งนี้ค่อยตกว่างั้น เดี๋ยวเราจะดึงถึงแค่ตรงที่ใบมีดกรีดนะครับ เพราะฝั่งนั้นมันจะเปียกกว่า ช่วงนั้นฝนตกก็ cover ไม่ทัน ข้างหนึ่งก็เปียก เยอะกว่า ดูโอ้อุ้มเต็มใบมีดครับ มันจะติดตัวสเกนดีไฟนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราไม่ อุ้มเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ไหลไปทีเดียว จะไม่เหมือนพวกสเกนอะไรไม่เหมือนในริปเปอร์หลังนะครับ ถ้าพวกริปเปอร์หลังถ้า mix เนี่ย mix สนุกนะครับ เวลาเราดึงจิกไปเนี่ย มันจะไม่ติดไอ้สเกนดีไฟหน้า มันก็จะไหลไปตลอด แต่พวกนี้เวลาเรา mix ปุ๊บ มันจะติดตรงสเกนดีไฟ ทำให้ดินมันไม่ค่อยไหลออก ทำให้รถ กินกำลังนะครับ อันนี้เราก็ดึงสองใบมีดแล้วก็ตีขึ้นนะครับ ดึง ทีละนิดทีละนิด สองใบมีดปุ๊บเราก็คร่อมแล้วก็ ปาด เทิร์นขึ้นข้างบนนะครับ เพื่อมันได้มีพื้นที่ในการลงเล็บสเปรย์น้ำปูนะครับ ขึ้นข้างบนอีกรอบหนึ่ง ตี จิกล่าง หนึ่งขั้นตีไปอีกหนึ่งขั้นนี่ก็ข้างบนอีกเป็นสาม ดึงสามขั้นตอนสาม สาม part ขึ้น <coughs> นี่ครับเวลา หินหินติด สเกนดีไฟครับ <laughs> เวลาเราครอบมันก็จะติดสเกนดีไฟ แต่พวกริปเปอร์หลังมันจะโล่งเนาะตรงข้างหน้าไปมีดนั้นมันจะเบารถหน่อย ม้วนครับนี่ม้วน เออโอ้ ฟรีครับล้อฟรี ปืดแรงครับแรง เป็น จี สิบเจ็ด คันนี้แรงเออ โอ้ อืมเออ โอ้ปั่นรับปั่นฟรีเข้าไปเออไม่หมดครับไม่หมด <laughs> เลเบอร์ก็ต้องมีนะครับเก็บรากไม้ ไม่งั้นคนเสาไม่ยอม ได้รถร่วมวิ่งวัสดุของพัชรพรนะครับมุกดาหาร คล่องว่องไวรวดเร็วครับ ทีมงานมืออาชีพครับยอมรับครับเทก็ เป็นแนวเป็นแถวดีครับตรงดิ่งดีครับ ถ้ารถ คนวัสดุมาเทตั้งแถวให้เราตรงๆเราก็ทำงานง่ายนะครับ ถ้าเทตะแคงซ้ายทีขวาทีนะครับตรงนั้นก็หลุมเวิ้งหนึ่ง <laughs> เบี้ยวเวลาเราล้มกองก็ ล้มยาก <coughs> ว่าเราจะเชฟกลบหลุมกลบอะไรรถบดเหยียบได้ต้องไล่ดินเข้าไปกลบอีก แต่ถ้าเทตรงเป๊ะเนี่ย ขึ้นคร่อม สองรอบก็ตีหมด ดิน ก็กินน้อยๆครับ แรงน้อยกว่าเขาไม่กินเยอะครับ <laughs> ข้างล่างก็จะเป็นดินทรายนะครับชั้นเปล่าชั้นเดิม ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาแค่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิป อี พี หน้านะครับคลิปปูงานดินนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ